เพิ่งรู้ ว่า
ดอกมะขาม
ปกติเรากินแต่ใบมะขามอ่อนใช่ไหม ต้มจนมันแบบเปื่อยๆนะครับโอ้ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เอา นี่เอาน้ำจิ้มนี่โรย
แต่ว่า
อะไรคือไม่ได้ฮี
<laughs>
เฮ้ยมาอย่างนี้ผู้จัดการทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ผู้จัดการอะไรมาซบไม่ได้นะ มาแล้วพี่น้องสวัสดีนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มาลำปางกินอะไรดี งานลำปางจะกินเนื้อได้กินอะไรดี
ต้มอึ่ง
ข้าวครับนะเป็นข้าวจังหวัดลำปางหากินยากมากที่เชียงรายนะวันนี้มาที่ลำปาง2 วันเนี่ยผมซื้อข้าวไปแล้ว4 กิโลครับพี่น้อง กิโลแรกซื้อมามันหายเอาวะเมื่อคืนจอดซื้อมาแล้วจอดเอาไว้บนหลังคารถ ตื่นเช้ามาเหลืออยู่3 ตัว ก็ได้กลับไปซื้อที่ตลาดบ้านทาอีกทีหนึ่งนะแล้ววันนี้เราก็มาถึงตลาดอะไรนะ ที่จังหวัดลำ จังหวัดลำปางนะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่เขื่อนกิ่วลมวันนี้ได้อึ่งมาอีกประมาณ3
ลำปางค่ะ จ้ะ
กิโล
โอ้โห
เราคืนนี้ต้มข้าวต้มก็
ค่ะ
เราเดินทางกันมาดูตลาดเนี่ยเธอดูตลาดหน่อย ไปดูในช่อง Family นะครับ รถจอดยาวไปนู่นน่ะก็คือตลาดนี้ของขายเยอะมากเป็นของป่าของบ้านๆนะวันนี้ไม่มีปลาแม่น้ำก็เลยได้อึ่งไปได้เข้าไป
รีวิวให้ดูแล้วเนาะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันละ เพราะว่าจากจุดนี้ไปอีกเกินครึ่งชั่วโมงจะถึงเขื่อนกิ่วลมเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปเขื่อนกิ่วลมครับอยากไปนานแล้วอยากไปล่องแพอยากไปหลายครั้งแล้วแต่วันนี้เราจะเอารถแคมเปอร์ ไปจอดนอนกัน ไปดีกว่า ไปแล้วพี่น้องมุ่งหน้าสู่เขื่อนกิ่วลมนะครับคืนนี้ไปหากินต้มข้าวครับหน้าอึ่งข้าวนี่ชื่อว่าตลาดสด
ต้นยาง
บ้านต้นยางครับดูรถจอดครับพี่น้อง ของธรรมชาติของป่าของอะไรเนี่ยเวลาผมขับรถไปกรุงเทพมานะ คือถ้าเราจะกลับเชียงรายเนี่ย ตอน 3-4 โมงเราจะแวะตลาดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ซื้อของแล้วก็เก่าไปกินที่เชียงรายดูรถจอดครับ
ยาวมาก
ยิ่งกว่างานหมอลำ
เมื่อก่อนลุงเด่นไปกรุงเทพเนี่ยไปทำธุระกรุงเทพแล้วก็จะชอบแวะตลาดนี้ประจำเนาะเวลาเราไปใช่ไหม
ครับ ก็เลยดีใช่ไหม
จ้ะ
ก็ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรารีบไปครับมันก่อนที่มันจะค่ำนะครับตอนนี้ 4 นาฬิกา 16:50 นาทีครับก่อนจะถึงเขื่อนกิ่วลมนะครับไปจอดแคมปิ้งไปจอดนอนถ้าพรุ่งนี้เขามีกิจกรรมมีแพมีอะไรแล้วก็รอดูอีกทีว่าจะเป็นแบบไหน
เล่น อ่า เราอาจจะเล่นแชร์กันต่อก็ได้นะคะ
ใช่ ไปนะครับพี่น้องไป
ไปแล้วค่ะ
go to อะไรนะเขื่อนกิ่วลม
เขื่อนกิวลม
ครั้งแรกที่จะได้ไปครับ ไปถึงตอนเย็นๆพอดี เขื่อนกิ่วลมเขาเลี้ยวเขาเลยครับ
เรายังไม่เคยไปนะ
ยัง ดูตั้งแต่สมัยยังไม่ทำ YouTube แล้วว่าอยากจะมานอนเขื่อนกิ่วลมเนี่ยเพราะว่าที่นี่เขามีล่องแพด้วยสมัยก่อนนะ อยากจะมาล่องแพอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่
อ๋อ
เข้าไปประมาณ20 กิโลพี่น้องถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับ
อ๋อจากปากทางไปอีก 20
ประมาณ อย่างนั้นแหละ
โอเคค่ะเดินทางกันค่ะ
มาถึงนะครับเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะว่าที่นี่จะนอนได้หรือเปล่า ถ่ายแผนก็ได้ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่เราไม่ต้องถ่ายหน้าเขา นี่เป็นทางเข้าไปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะถามก็ดู อ่ะทีนี้ไม่ต้องถ่ายหน้าเขาแล้วถ่ายลงถ่ายที่นี่ ไอ้ครับที่นี่มันจอดนอนได้ก่อนครับ
จอดนอนมาได้ครับต้องติดต่อพักเปิดไว้ครับ
อ๋อเข้าไปเที่ยวได้เนาะ
ครับผมเที่ยวได้ปิด6 โมงครับ
อ๋อปิด6 โมง
ครับผม
แต่ว่าจอดนอนไม่ได้เนาะ
ครับผม
อ๋อ <laughs> แล้วถ้ามันแพ้นั้นมีที่พักก็ครับ
แพ้นี่มีครับจะข้ามคืนก็ได้
อ๋อไปที่ตอนไหนมั้งเนาะ
ครับผมติดต่อไหนหมดเลยครับ
ขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวไปดู
สงสัยคืนนี้ได้นอนแพแล้วแหละ
ไม่ก็ยังไงก็ได้เราไปดูไป
จ้ะ
ถึงแล้วครับมาถึงแล้ว พี่น้องเข้ามาจนสุดนะครับ ตรงนี้เขาไม่มันไม่มีที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะมีแพอยู่นู้น เห็นไหมอยู่นู้นนั่นครับก็ไปนั่งกินไปนั่งตกปลาไปแบบมันเป็นคล้ายๆสวนอาหารเนาะมีแพเยอะมากเลยครับ ตรงนี้เขาไม่ให้จอดรถมันไม่มีที่จอดรถครับมันเป็นวงเวียนเฉยๆ นะตรงหน้าเที่ยวครับแต่ว่า เขาให้มาเที่ยวได้ตั้งแต่ เขาปิด6 โมงเย็นแล้ว ถ้าจะพักบนแพได้แต่ว่า เราไม่ได้จองไว้ก่อนครับไม่รู้ว่าจะไปพักไหนทีนี้ ก็มีอาจจะได้มีการเปลี่ยนแผนครับนี่น้ำใสมากเลยนะ นี่อันนี้ที่ท่านเห็นนี่น่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขื่อนกิ่วลมนี่ใหญ่มากอาจจะมีทางเข้าไปข้างในนู่นครับ เห็นไหมสวยเดี๋ยวต้องหาที่จอดรถก่อนไม่เป็นไรครับ เดินทางกันต่อครับไปไหนดีเนาะลุงเด่นวันนี้
<laughs> ตอนนี้
ภารกิจค่ำไหนนอนนั่นเหมือนเดิม
ค่ะ
อุ้ยสาวลำปาง
ยังไปเห็นอีกเยอะ
อุ้ยงามแท้
งามแท้วะ
คนเดียวออกจากเขื่อนกิ่วลมมาก็โหวิวสวยนะพระอาทิตย์กำลังแสงสวยๆวันนี้เราจะมาต้มข้าว มันเป็นเมนูอาจจะเมื่อวานก็กินต้มอึ่งเมื่อวานเมื่อเช้าด้วยแหละแต่ว่าบ้านเราเชียงรายมันบ่มีครับเขามากินเมนูแบบนี้มันน่าจะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับนี่ โอ้วันนี้เมนูเด็ดจริงได้หม้อมาด้วยวันนี้กิน ต้มข้าวใส่หม้อนะถ้าใครดูในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่เราไปซื้อหม้อไฟ ที่เป็นอย่างนี้มาชุดนี้ นี่ สวยไหม มาจากจังหวัดลำปางก็ได้กินอันนี้ มีมะนาว เจ้าของสวนมะนาว ซื้อมะนาวกิน แล้วก็มีนี่ข้าวครับพี่น้อง ซื้อมาลุงเด่นซื้อข้าวหมดไปเท่าไหร่ถามผู้จัดการดูสิ
4 กิโล
4 กิโลครับพี่น้องนี่ต้มข้าว
โพดพ่อ
นี่ใหม่ๆข้าวมันไม่ได้หากินง่ายนะทริปนี้หมดเงินกับค่าอีกข้าวนี่แหละ ไปเยอะพอสมควร <laughs> เพราะว่า คนมันอยากกินแล้วก็ มันเป็นเมนูปีละ1 ครั้งเองครับ นี่ แก๊สเต็มที่เลยนี่ครัวบ้านทุ่งครับ ตั้งแก๊สเลยวันนี้ไฮไลท์ของต้มข้าววันนี้นะครับรู้ไหมคืออะไร นี่ ดูมัด10 บาทหรือ5 บาทมัด10 บาทพี่น้องดูส้มปล่อยเจ้านี้
สวยมาก
น่ากินมากเป็นส้มปล่อยที่น่ากินมาก ส้มปล่อยไม่เท่าไหร่ ไปแวะอีกตลาดหนึ่ง ลองย้อนไปดูคลิปครัวลุงเด่น
ป้าโถ
เพิ่งรู้ ว่า
ดอกมะขาม
ปกติเรากินแต่ใบมะขามอ่อนใช่ไหมนะแต่ที่นี่เขาบอก พวงมะขามอ่อนเนี้ยก่อนที่มันจะเป็นลูกอ่ะไม่รู้เขาเก็บมาขายทำไมนะ เอาใส่ต้มข้าวเอาใส่แกงข้าวนี่เขาบอกโอ้โหอึ่งข้าวเลยนะครับสดน้ำเข้ามา มันจะเหมาะที่สุดนะครับนี่มีข่า ตะไคร้นะ ผักต้นหอมผักชีอะไรเราก็มีตามอัธยาศัยครัวลุงเด่นสัญจรนะครับนะ มีหมดค่ำไหนนอนนั่นภารกิจของเรา มีอึ่งปิ้งก็ยังเหลือเดี๋ยวรอน้ำเดือดเดือด หั่นข่าหั่นตะไคร้เอาเข้าไปต้ม ผู้จัดการนี่น้ำลายไหลจอกๆเลย แซ่บนะแล้วก็นี่แวะ ซื้อคู่กับนี่มา เข้าท่ามาก
สุดยอดเลยนี่แหละ โอ้โห
โอ้โหพี่
ชามะนาวชามะนาว
ฮะชามะนาวนี่ไง
ชามะนาว มะนาวพวงหนึ่ง
เจ้าของสวนมะนาวไปซื้อมะนาวมากินกันครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราเอาเข้าไปต้มหั่นตะไคร้หั่นข่าใส่ใบส้มปล่อยใส่
ดอกมะขาม
ดอกมะขามอันนี้ครั้งแรกจริง เข้าไปสดฮ้อนๆเอาพริกป่นทำแจ่วเอาข้าวเหนียวจ้ำให้มันเปรี้ยวๆสดน้ำเข้าไป บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกเย็น เดี๋ยวมืดกว่านี้สปอตไลท์ออกมา นั่งกินกันแซ่บที่สุดแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึง พระอาทิตย์ตกแล้วครับ ดูน้ำต้องเดือดๆอย่างนี้ น้ำเดือดใส่ไปเลยข่า ตะไคร้ ใบมะข่าตะไคร้พริกขี้หนูสวนแล้วก็รากผักชีครับ นี่โอ้โหสีสันดูพี่น้องดู ตามด้วยนี้เลยอันนี้คือขอบอกว่า ล้างมาแล้วนะเมื่อกี้ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ใบส้มปล่อย งามงามเคยเห็นส้มปล่อยสวยอย่างนี้ไหม มันเป็นส้มปล่อยมันออกพร้อมกับ อึ่งพร้อมกับข้าวพร้อมกับกบเลยนะครับมันจะแบบสุดๆของมัน น้ำเดือดใส่ลงไปเลยครับ พี่น้อง
ป้าเธอเป็นแต่สมดีแท้
นี่อันนี้ ครั้งแรกในชีวิต
ดอกมะขาม
ดอกมะขามเขาไม่เสียดายมันหรือเปล่าเนี่ยใส่ดอกมะขามเข้าไปพี่น้องดูอ่ะปิดฝารอน้ำเดือดครับนี่ มาแล้วครับพี่น้องน้ำเดือดเต็มที่ เข้าจาก จังหวัดลำปางนี้ประมาณเท่าไหร่โลครึ่งนะมั้ง ถุงหนึ่งก็โลถุงกว่าเดี๋ยวจะต้ม ไว้กินหมดเลยเพราะว่าของโปรดตื่นมาสดแบบร้อนๆดูน้ำเราครับพี่น้องดูน้ำแกงเราโอ้นี่ ต้องน้ำร้อนๆแบบนี้แหละนะ เข้าใหญ่ๆดู นี่ครับใครไปลำปางใครไป เชียงใหม่ใครไปลำพูนนี่แหละมีแต่เชียงรายไม่ค่อยมีนะครับเข้านี่จะอยู่ดอย ใหญ่ใส่เลย นี่ ต้มจนมันแบบเปื่อยๆนะครับโอ้ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ อ่ะ
ล้นเลยเอาใส่หมดเลย
ล้นหม้อเลย มันล้นดีก่อนแล้วก็เติมเกลือแกง ที่เหลือปิ้งได้โรงเรียนกินทุกวันได้ของปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวครับ ใส่เกลือแกงเข้าไป ไม่ต้องไปทำอะไรทีนี้ปิดฝาไว้ ที่เหลือปิ้งไฟอ่อนๆทาเกลือปิ้งไฟ 2-3 ตัวกินกับข้าวเหนียวก็ อร่อยมากแล้วนะปิดฝาเลยครับ รอมันใกล้สุกทำน้ำจิ้มแจ่วนั่งกินกันสดน้ำร้อนๆต้มข้าวครับต้มข้าวพี่น้อง มาแล้วครับแสงเริ่มหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะ เปิดสปอตไลท์หน่อย ก็นั่งกินแบบชิวๆ ใครๆก็หาว่าฉัน เป็นคนป่าโอ้ วางได้เรื่องนะเอามาทางไหนดี นี่ได้ไหม นี่
สว่างแล้วค่ะ
เดือดแล้วครับน้ำก็เดือดจัดๆละ ต้มอึ่งเรา นี่เดือดแบบจัดๆแสงได้ไหมหรือว่าจะเอาสปอตไลท์ไว้ข้างหน้าหรือว่าอย่างนี้ได้อยู่
แสงก็สวยอยู่ค่ะได้อยู่
ครับโอ้เข้า มาดูหน่อยอ้วนมาก พอเจอความร้อนไป สดน้ำหอมหอมใบมะขามอ่อนนะครับนี่เข้าเราตัวใหญ่ๆดูน้ำสีน้ำแกงนะป้าโถนี่พี่น้อง
เหลืองอลามชาม
กินกับข้าวเหนียวกินกับอันนี้หน่อยมันก็โอเคมากนะรอมันเดือดแสงเราก็มีเดี๋ยวก็เอายกลำโพงเล็กๆมาเปิดนั่งสบายๆนะครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นกำลังถึงเวลา
อ่า
ได้ความแซ่บ ใกล้ละพี่น้องใกล้ละเดี๋ยวเรามากินข้าวกับลุงเด่นต้มส้มเข่าอันนี้ บอกไว้ก่อนนะเมื่อก่อนลุงเด่นเนี่ยมัน มากินกันนั่นเลยนี่แหละต้มอึ่งมากินกับยายทวดเมื่อก่อนนี่ผมบอกกินอึ่งครับจะกินแต่กบกินอะไรไม่บอกกินอึ่งถ้าคนเหนือเอาอึ่งเนี่ย มันก็จะแล่แล้วก็ตากแดดเดียวแล้วเอามาทำเป็นต้มยำต้มยำเมืองใส่ผักไผ่หอมดวนใส่พริกลาบ ผมก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยเพราะก็ไม่ได้กินบ่อยแหละ แต่ว่ามันอยู่กับนั่นเลยมันอยู่กับยายทวดเนี่ย โอ้ยอยากเป็นตาแซบอยากกินอยากกินกินจังไดเนาะแล้วตอนไปเปิดร้านถ่ายรูปอยู่ข้างๆบ้านพี่ลำปาง แกชื่อลำปางเนาะ ลูกสาวแกฝนตกหน่อยเดียวอ่ะ กำลังเป็นสาวนี่แหละ โอ้ยฝนตกอยากกินต้มอึ่งเด้ อยากกินต้มอึ่งเด้จังได อะไรอยากต้ม ก็ผมก็เลย พออีกวันผมก็ไปอยู่กับนาเล่นาเล่ก็ซื้ออึ่งมานาเล่ต้มโอ้โหรสชาติอย่างนี้เหรอ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากิน
ต้มอึ่ง
ต้ม อึ่งอันนี้เป็นต้มข้าวเนาะนี่บีบมะนาวมาหน่อย นี่พริกป่นข้าวคั่ว พริกป่นมะนาวน้ำปลาดีครับนะ โรยต้นหอมผักชีเข้าไปหน่อย นี่เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว จำมือเลย <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลองของใหม่ดีกว่าเนาะผู้จัดการเนาะ
จ้ะ
<coughs> ไม่ได้มาอวดอะไรนะครับซื้อมา100 กว่าบาทเองแต่ว่า ไปลำปาง ของลำปางขึ้นชื่อก็คือถ้วยกาไก่ เราก็บอกอุ้ย
อ๋อ
นอกจากจะมีถ้วยกาไก่ก็ยังมีอยากได้แบบชุดแบบหม้อไฟ เท่าไหร่นะผู้จัดการ
190 บาทค่ะ
180มั้ง
180ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะกินกับหม้อไฟแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์แห้งหรือว่าจะใส่ถ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตักเลยสู้ละ พี่น้องดู พี่น้องเอ๋ย เข่าครับเข่าลำปางครับนี่ยอดมะขามอ่อนยอดส้มปล่อย ใส่เข้าไป สดนี่
โอ้กล้อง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 ขนาดอยู่ไกลแล้วนะเนี่ย
กินอย่างกับร้านอาหารนะ ให้มันอยู่เอียงฝั่งนี้ลมมาทางนั้น นี่ เดี๋ยวจะยีพริกแห้งใส่อะไรก็ได้นะครับนี่เอามาตั้งมันนี่เลย นี่แล้วก็ โรยผักหน่อย จะดู พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้ม ข้าวลำปางกินกับแจ่ว พริกผงพริกป่นสูตรนาเล เดี๋ยวเราจะจุดแอลกอฮอล์แห้ง จึ๊บ เอาแอลกอฮอล์มาก่อน ทำไมลุงเด่นลีลาเยอะจัง ลองของใหม่ครับ นี่
เอาเร็วๆมันจะไหม้มือ
ยังใส่เข้าไป นี่แล้วก็เอา
ป๊าดถั่วถ้วยไหม
โห โอราชาโอราชา นี่ต้มไปเปื่อยๆขาแบบรุนลุยอย่างนี้เลย ขาแบบรุนลุยนี่ เอาแช่ไปในน้ำจิ้มแจ่ว นี่แล้วก็เอา นี่เอาน้ำจิ้มนี่โรย แม่ค้าถ้าดูคลิปหน้าแม่ค้าก็บอกแล้วแหมกล้องก็ออกไปนิดนึงก็ได้ ใส่สัก <laughs> เห็นจน <laughs> สุดๆแซ่บ
มันบอกปะ
มันไม่ใช่วอก
<laughs>
มันขาว วอกไป อันนี้เอาตัวนี้ด้วยกัน มาพี่น้องเอ๋ย
นึกว่าดอกหลอกดางสินะ
อ้าว อันนี้เอาเก็บไปก่อนโอ้โหนี่สาย
สายอะไร
สายนี่แพงกันแน่
อ่า
มา ต้มข้าวพี่น้องผู้จัดการชิมเลย
มีช้อน ไม่ไม่ไม่
ตัวละ 1,000 บาท
ไม่เอา
กินไหมตัวละ
<laughs>
1,000 นี่
ไม่เอาค่ะ
ไม่กินนะ
ไม่กิน
ดีแล้วที่ไม่กิน ถ้ากินก็ไม่มีเงินจ่ายกัน ต้มเข่าพี่น้องต้มเข่าอึ่งเข่า ดูตัวนี้ไข่หรือเปล่าเนี่ย
นี่ ฝ้ายมีอาหารน้องฝ้ายอยู่
โอ้ยยุงมาตามนี่เลยตามสถานการณ์ครับ
นี่อันนี้
ปลาโดนอะไรเอ่ย
อันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อ เนื้อ
FC เหยมาครับมากินข้าวด้วยกัน นี่เอาข้าวจิ้มกับแจ่ว
แถวนี้
มาเป็นฝูงแล้วนะ
<laughs> แถวนี้ แถวนี้พูด เจ้าถิ่นเยอะเจ้าถิ่นเยอะ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ข้าวต้มเปื่อยๆครับ โล300พุ่นเด้ กินบ่
ท่านได้กิน
เดี๋ยวไปอีสานได้กินเยอะกว่านี้นะ
<laughs> ท่านได้กินเดี๋ยวก่อน
ไม่กินแต่เอาฝากได้ไหม ร้อน เนื้อหวาน อร่อย ไม่ต้องการฝากหรอกแต่มันร้อนไง
<laughs>
ข้าวเนื้อหวานมากครับ แซ่บอร่อย
ลุงเด่นลองโชว์เหมือนกับคนเกาหลีเขากินหน่อยดิกินแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสุดนาเล่นะนาเล่บอกนาเล่ไปทำงานเกาหลีมาหลายปีนาเล่บอกเวลาคนเกาหลีกินของร้อนๆเนี่ยเขาจะซดกัน เขาจะโชว์เสียง คนไทยเวลากินแบบนี้คนไทยบอกเสียมารยาท ดูดส้นแต่เกาหลีเขาเป็นประเทศที่หนาวเวลาซดน้ำแกงเนี่ยเขาบอกว่า แต่ผมก็ไม่เคยไปนะเขาบอกอุ้ยมันแบบเฮ้ยน่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยฟังนะครับ
มีเสน่ห์ อืม
เทคนิคของการกินพวกนี้ร้อนขนาดนี้นะ ถ้าคุณกินแบบเงียบๆนะ บอกเลยครับลิ้นพอง คือ ที่ถ้าเรากินแบบเงียบๆไปอย่างนี้นะมันจะลิ้นพองเลยคือถ้าเสียงดังก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในน้ำแกงที่ร้อนๆมันก็จะทำให้ ลดความร้อนลง ถ้าเรากินแบบเงียบๆเนี่ย คนเหนือเขาก็ นิดเดียวไงนิดเดียวไง ถ้าซดแบบคนเกาหลีหน่อย
เป็นไดแซ่บ
กินได้เฉยกินได้เฉยนะ ไม่ร้อน ทั้งนี้มันร้อนมากนะครับดูควันอ่ะดูดิ
อืม
ดูควัน เป็นยังไงกินข้าวตากอากาศ
สุดยอดเลย
จะได้นอนเขื่อนกิ่วลมก็มากินเขื่อนกิ่วอันนี้แทนแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
เจ้าถิ่นนี่บริ
เสียงเบา
<laughs>
พอเสียงเบาปุ๊บออกซิเจนน้อย
อืม
ไม่เลย
<laughs>
แซ่บพี่น้องถูกใจถูกใจต้องพักมาหน่อย
อืม
เข้าพี่น้อง
แซ่บปะ
แซ่บหวาน
อ้าวอันนี้เขาไม่กินกระดูกกันเหรอ
แต่อันนี้กระดูกมันจะแข็งกว่าไอ้อึ่งบ้านเรา
อืม
แต่เนื้อมันหวานเนื้อเยอะกว่า ข้าวเหนียวจ้ำกับเจียว สดปะ
โอ้ยแขกบ้านนี่ไหม <laughs> แขกบ้านนี่ไหมเพื่อนๆคักแน่แถมมาเป็นหมูเลย
ไอ้เมื่อกี้เขาทายาแล้วนะ ถ้าไม่ทาไอ้ ยากันยุงนี่หนักกว่านี้ หวาน ครับถูกใจ
อืม
ลำแต่ครับ
แซ่บปะ
ถ้าเป็นน้องคนเหนือเขาได้หันก็อาจจะถามว่าเอ้า ลุงเด่นไม่ผ่าท้องเขาเหรอ พี่ก็ไม่รู้จะตอบคำถามนี้คำถามนี้คือ คนขายก็บอกแล้วมันออกใหม่มันยังไม่มีไข่แล้วก็มันยังไม่ได้กินอะไรนะแล้วพี่น้องอีสานบอกกับต้มแบบนี้แหละสูตรนั่นเลยไม่ต้องไปผ่าท้องอะไร มันเจอแมงเม่าเข้าไปเพิ่มโปรตีน
แต่พวกนี้มันกินแมลงอยู่แล้วเนาะเนาะ
อะไร
อืม
มันครับ ก็ต้องกินดู มันคนอีสานแต่ไม่กินอึ่ง ก็อย่างว่าคนเหนือบางคนก็ยังไม่กินนะ ผมก็เพิ่งมากินไม่ได้มากี่ปีนะเมื่อก่อนก็ไม่กินครับ ตั้งแต่เมื่อก่อนลงไปกรุงเทพบ่อย ก็ยายทวดบอก มีอึ่งบ่ละซื้ออึ่ง
แต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะลุงเด่นเนาะ เมื่อก่อนน้องฝ้ายก็ไม่กินเนื้อ กินลาบดิบ มาอยู่กับลุงเด่นก็กิน ไม่เคยกินกบนะลุงเด่นเนาะมาอยู่กับลุงเด่นก็เริ่มกิน
พาไปกินร้านอาหารสั่งผัดเผ็ดกบสั่งอันนี้มาเราก็สั่งประจำเขาก็
ค่อยๆ
อารมณ์จังหวะได้แบบขอชิมหน่อย
ค่ะ ไม่
โอ้โหน้ำซุปเด็ดมาก
อ่ะ อาหารการกินนี่ไม่ได้ฮีนะคะแต่ว่า
น้ำซุปเด็ดมาก
อาหารการกินนี่ ไม่ได้ฮีนะคะ
อะไรคือไม่ได้ฮี
<laughs>
เฮ้ยมาอย่างนี้ผู้จัดการทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ผู้จัดการอะไรมาซบไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อน ตัดกันนะเพราะว่า โอ๊ยไทยประหลาด
ของกินไม่ได้ฮีนะคะคืออะไร คนเหนือก็ไม่มีนะครับวันนี้ ฮีนี่คือเลือกกินนี่เนาะคนอีสานคนอีสานบอก ฮีนี่คือแปลว่าเลือกกิน
เดี๋ยว
กินนะแล้วแต่เธอเอ้ยอย่ามาจับพูด
เดี๋ยว
เอาร้องไห้อีก
เดี๋ยวก่อน
ร้องไห้อีก
เขาว่าอย่าง
ไม่ได้ฮีก็ไม่ฮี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 แหละ กับข้าวอะไรก็หนูก็ไม่ได้ฮีนะคะ โอ้โห
เบรกก่อน
ไปไหน อย่ามาซบ ผู้จัดการอะไรเนี่ยซบดีจังเลยเอาแล้วแต่ครับพี่น้อง
เธอน่าจะให้ฉันพูดไปเลยนะเธอไม่นะ
พี่ก็กลัว
FC เขารับได้เธอนั่นแหละ
พี่ก็กลัว FC เขา จะงงไงคนเหนือบอกอันอย่างวะฮี่ไอ้ดอยผาฮีกาแฟสดเอ้ยมาซบอีกแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยมันซบไป เอาแล้วแต่ครับ เราจะกินข้าว โอ้ร้องไห้แล้ว
เดี๋ยว พักเบรกก่อน
เธอพักเบรกแต่พี่ไม่ตัดออกแล้วเพราะว่าลุงเด่น โอ้เอาแล้วพี่น้อง หนูก็ชอบกินกันหนูกินได้ทุกอย่างค่ะหนูก็ไม่ค่อยจะฮีนะคะ เอา ไม่อายกล้องกันอะ
เอาต้องไปตัดเอา
ใครจะไปตัดออกมีเวลาไหนไปตัดออกก็จะกินข้าวอยู่ ผู้จัดการไม่มีเวลาผู้จัดการนี่ไม่เลือกกินครับ หนูไม่ฮีนะหนูกินหมด
เออให้ตัดออกเนอะ
มาไม่ฮีก็ไม่ฮีมา โอ้ย มันกินไปแวะ อะไรมา ใบกระท่อมก็ไม่ได้ซื้อเขาขายเต็มข้างทางก็ไม่กล้าซื้อ กินอะไรน้ำเปล่าไม่รู้ ต้มอึ่งก็ไม่ได้ใส่นะ โอ้ยนัวครับ มาเลยมานั่งเลย จะไปคลิปแล้วเนี่ย
ฮะ กินก่อน
คืนนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้ามันร้อนเดี๋ยวผมไปเปิดรถตู้เปิดแอร์เย็นๆนั่งกินต้มข้าว เนื้อหวานดี มาเร็วมานั่งสิ เธอจะไม่ฮีเลยนะ เอาละ มานั่งแป๊บนึงอย่าไปคิดแล้วเนี่ยมาเร็ว
กินไม่ได้แล้วอ่ะ กินไม่ได้แล้ว
ก็บอกเขาว่าหนูไม่ได้เลือกกินนะ
เธอไม่น่าจะพูดเลยนะลูกดิ
หนูก็กินได้หมดทุกอย่าง
แค่นี้ก็พอแล้ว
ก็เนี่ย หนูไม่ได้ฮีนะคะหนู FC เขาจะเข้าใจเหรอ
คนอีสานกับซื้อฮูอยู่แล้วแม่
มันอ่ะ ปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับจังหวัดเชียงรายไม่มีด้วย มีก็อาจจะไม่รู้ดอยไหนแต่ว่าแถวบ้านผมไม่มี มันยุงก็เริ่มตามมากินนะครับ เดี๋ยวได้ขึ้นรถตู้กันแล้วพี่น้องเหรอแซ่บ มานั่งแป๊บนึงไปคิดว่า
เดี๋ยวจะปิดให้
มาไม่พอมา จะไป
เดี๋ยวเธอแกล้งฉันอีก
ไม่แกล้งจะไม่พูดอะไรสักอย่างมา
ไอ้เนาะพ่อใหญ่ดี
แค่ว่าวอีสานไม่ถอบไปเถอะ ร้องไห้มาเลย
แซ่บบ่
แบบ
บ่เว้าไทยแล้วเด้อบาดนี้
ว่าวอีสานรถ
<laughs> เหลือตนเจ้าของ <laughs> เหลือตนเจ้าของเนาะโอ๊ย
อันนี้ไม่ได้จ้างนะแล้วไม่ได้แกล้งนะ ไม่ได้จ้างแบบให้พูดอย่างนี้นะยุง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 
เอาตีอีก
ไปแล้วนะเนี่ย
โอ้ย เว้ามาถอบส่ำนี้ก็มาตีเนาะ <laughs>
หวานแซ่บ น้องครับขอพัดลม
<laughs>
20 นิ้วเป่าให้พี่หน่อย
หยุดหยุดรู้เดี๋ยวก็เข้ามาอีก
ใคร อะไรคือพี่จะขอพัดลมพนักงานเด็กเสิร์ฟมีไหมนะ สั่งต้มอึ่งหม้อนี้ก็400-500แล้วนะเพราะอึ่งก็โล200อ่ะ300อ่ะ โอ้แล้วมาแล้วครับ
เอากิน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  ไม่รู้จะกินอะไรกินไม่ถูก
ใส่เป็นครั้งแรกครับที่ได้กิน พวงมะขามอ่อนที่ยังมะขามยังไม่ได้ออกลูกมา อ้าว ล้ำล้ำ
แซ่บปะ
แซ่บ
พูดภาษากลางไม่ได้ละ เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
พูดเยอะเลยพี่ก็เจ็บแอลเอง
<laughs>
เอาอีกแล้ว โอ้เป็นอะไรของเธอเนี่ย อย่ามายกเข้ามา ยกเขายกเขา
จะคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ายกเขา
อืม
ยกข้าวยกข้าว คล้ายๆกับยกเขาอะยกเขา
แต่เขาไม่ได้เรียกอึ่งใช่ไหม
อึ่งเข้า อึ่งเผาอึ่งเข้า
นี่สั่นเหรอก็ยังพาเว้าไทยอยู่ครูบ่เป็นอ่ะ
เอ้า
พูดภาษา
ก็เรียกอะไรตัว
อืมแน่ต้องเว้าจั่งซี้
บอกยังไงก่อนเมื่อกี้นี้บอกยังไงก่อน
เพี้ยนหมดเลย
บอกยังไงก่อน
<laughs> เว้าจังเดียวตีตา
ทำหน้าจริงจังหน่อย หนูก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ
เออเออ หนูก็ไม่ค่อยได้ฮี
หนูก็ไม่ค่อยได้ฮีกินเท่าไหร่นะคะ <laughs> เอาแล้วไปแล้วพี่น้อง
<laughs> ไป
นานเกินเดี๋ยวเราก็จะ
บอกคนสงสัย
กินข้าวเก็บข้าวเก็บของกันแล้วเราก็จะ ไปหาที่นอนที่มันดีๆนะครับก็ภารกิจของเรายังอีกยาวนะครับกว่าจะถึงบ้านนะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นนะครับพี่น้องใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
จ้ะ
อะไร
ฮะ <laughs> อย่าลืมกดกระไข่ลูกเด่นด้วยนะจ้า
กดกระดิ่งไงเด้อพี่น้องเฮ้ยแซ่บๆน้ำกันครับ
จ้า แซ่บๆค่ะต้มอึ่ง
ล้ำขนาด ต้มข้าวต้มข้าว
ค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวอีสานจะไปกินต้มอึ่งเด้อ บ่ได้ฮีแล้วเด้อจ้า
ไปถ้าไปอีสานนี่ก็จะเธอเป็นผู้จัดการส่วนตัวแบบ แปลได้เรื่องดีเลยเนาะ
เอ้าภาษาลาวก็ได้เด้อ
สบายโตโต้ก็บอกให้ไปเที่ยวหานะ
สำบายดี คิดฮอดไอ้โตโต้หลายเด้
เอาว่าที่นี้ดีเนาะ
อ หืม
พูดอย่างนี้ดีเนาะ ด่านเขาเปิดแล้วนะ
คิดฮอด คิดฮอดพี่ลาน้อยน้ำเด้อจ้า
คือ ตอนนี้ด่านลาวเปิดแล้วครับ ผมคุยกับโตโต้โตโต้โทรมาทุกวันเลยอยากให้ไปเยี่ยมหา
อืม
คุยกันอยู่คือตอนนี้ไปได้พาสปอร์ตไปได้แต่ว่ารถข้ามยังไม่ได้แต่ผมก็รอจังหวะไม่เกินเดือนนี้ ก็อาจจะรถข้ามไปได้ถ้ารถข้ามไปได้เนี่ย แต่โตโต้บอกโรงเรียนมันต้องรถข้ามที่หลวงน้ำทาข้ามที่เชียงรายหลวงน้ำทานั่งรถไฟฟ้านั่งรถไฟความเร็วสูงเนาะจาก หลวงน้ำทาไปที่นครหลวงเวียงจันทร์แป๊บเดียวแล้วเราก็แวะทุกแขวงโตโต้จะมารับที่หลวงน้ำทาเลย ยังไงก็ต้องรอติดตามไปยาวๆครับเอา EP ไปเที่ยวอีสานให้จบก่อน
ค่ะ
เนาะ ไปแล้วครับพี่น้องใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
กับลุงเด่นพากินพาเที่ยว <laughs> สวัสดีค่ะ
พากินพาเที่ยวนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่พี่ก็ไม่ฮีกินนะ
<laughs>
พี่กินได้ พี่กินได้เนี่ยพี่ไม่ฮีเลยเนี่ย
ต้องไปตัดออกนะ ห้ามใส่ไปหมดนะ อายเขา
แซ่บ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 